สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่านวันนี้ผมจะมารีวิวส่งชุดรับแขกลายหงส์นะครับเป็นสักทองแท้เนื้อไม้อายุเป็นร้อยปีบวกบวกไม้เกรด AAA งานคุณภาพเกรดพรีเมียมนะครับคุณลูกค้าท่านใดอยากได้งานคุณภาพเกรดพรีเมียมนึกถึง WP Furniture นะครับเป็นสักทองแท้เนื้อไม้อายุเป็นร้อยปีบวกบวกไม้เกรด AAA งานคุณภาพเกรดพรีเมียมนะครับ มีแผนกช่างไม้ช่างสีช่างขัดใช้ช่างที่มีความชำนาญเฉพาะทางนะครับ เดี๋ยวเรามาดูงานใกล้ๆเลยนะครับอันนี้เป็นลายหงส์นะครับนั่งเห็นไหมครับคุณลูกค้า แขนเนี่ยจะใช้ไม้ใหญ่อวนโค้งนั่งสบายรับกับสรีระนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโต๊ะกลางนะครับเดี๋ยวดูโต๊ะกลางก่อนนะครับ เห็นไหมครับด้านล่าง แอดมินจะหงายให้ดูเลยขัดทำสีเหมือนด้านบนนะครับงานเข้าลิ้นยิสกูนะครับ ไม่ได้โชว์ ก็ทำสีหมดนะครับงดงามจากภายในสู่ภายนอกนะครับคุณลูกค้าท่านใดอยากได้งานคุณภาพเกรดพรีเมียมทั้งคุณภาพงานช่างไม้ช่างสีช่างขัดงานไม้นึกถึง WP Furniture นะครับนั่งสบายรับกับสรีระนั่งนี่มีสองแบบนะฮะใส่เบาะหรือไม่ใส่เบาะก็ได้จะนวดรับหลังนะครับเนี่ย ลุกนั่งไม่เจ็บเข่านะครับคุณลูกค้าเห็นไหมครับเราไปกันทีละตัวช้าๆเลยนะครับวันนั้นที่รีวิวไว้ต้องกราบขอบพระคุณพี่หนุ่มพี่ก้อยนะครับที่เมตตานะครับเนี่ย F ทางออนไลน์โดยตรงเลยนะครับ เห็นไหมครับสวยกิฟงดงามจากภายในสู่ภายนอก ไม่ดีเราไม่ทำเราทำแต่ของดีๆทำแต่ของคุณภาพเกรดพรีเมียมนะครับ ถ้ามีชุดไหนโปรเราก็จะมารีวิวให้คุณลูกค้าเห็นเรื่อยๆนะครับ อยู่ได้ตลอดเป็นไม้มงคลไม้แห่งโชคลาภนะครับคุณลูกค้ารวยอยู่แล้วก็จะรวยยิ่งขึ้นนะครับ เป็นมรดกตกทอดเงินคุณพี่หาได้จากตรงนี้เป็นร้อยเท่าพันเท่าแต่ไม้ดีๆงานคุณภาพเกรดพรีเมียมคุณพี่หาไม่ได้แล้วเราลองมาดูข้างล่างนะครับใต้ชุดรับแขกเห็นไหมครับเนี่ย แอดมินจะก้มให้ดูนะเอ๊ะเห็นไหมฮะขัดทำสีเหมือนด้านบนหมดนะฮะเนียบกริบ งดงามจากภายในสู่ภายนอกนะครับเห็นไหมครับด้านหลังเห็นไหมครับโค้งเนี่ยเห็นไหมฮะ รับกับสรีระนั่งสบายนะครับ เรานั่งอะไรที่ตามที่นิ่มมากมันจะเจ็บหมอนเจ็บหมอนรองกระดูกที่หลังนะอันนี้จะนั่งกับไม้เย็นสบายแล้วก็นวดไปในตัวนะครับ หนึ่งชุดมีเจ็ดชิ้นนะครับโซฟายาวหนึ่งตัวสั้นสี่ตัวโต๊ะกลางโต๊ะข้างนะครับคุณลูกค้าท่านใดอยากได้งานคุณภาพเกรดพรีเมียม นึกถึง WP Furniture นะครับงานจะตอบโจทย์คุณลูกค้าต้องการสเปคพรีเมียมนะครับวันนี้ผมขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คุณลูกค้าท่านใดอยากได้ก็ inbox มาสอบถามได้นะครับ วันนี้ผมขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ